เขามีวิธีดูแลไงถึงได้แตกยอดแบบเรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้กันเลยนะครับ เจอเสียดาสกรพอดีนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ตั้มครับ
ครับผมก็อยากให้แบ่งปันหน่อยว่า คือมีวิธีการแบบบำรุงดูแลไง เพราะว่าตอนที่มารอบแรกมันออกเหลืองๆแล้วไม่ค่อยแตกยอดเนาะคือดูแลไงบ้างครับ
ผมก็จะใช้ชุดระเบิดระเบิดรากนะครับ เป็นฮิวมิกผสมกับสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ก็คือฮิมิกมีฮิมิกพัดผสมสิบห้าศูนย์
ครับ
ไซส์นี้นี่ใส่กี่ช้อนครับ
ไซส์นี้ใส่อย่างละสองช้อนนะครับ
ก็คือประมาณเม็ดครึ่งเนาะใส่ทุกกี่วันครับ
ครับผม ใส่ทุกสิบห้าวันครับ
มาวันเนาะตอนนี้ก็ใบเรียกว่าเพสลาดแล้ว ไปชมบรรยากาศต้นที่เรารีวิวไว้รอบก่อนนะครับไปอันนี้สวนเราก็อยู่ที่ไหนนะครับ บอกพิกัดนิดนึง
อยู่ที่บ้านหนองตะไก้นะครับตำบลดงอีจานอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ่าสำหรับใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เข้ามาแวะสอบถามมาเยี่ยมชมได้นะครับ แต่ยอดนี่ต้องเรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็ประมาณอัปตีไปเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะยอดสวยมากครับลองยืนเทียบกับคนหน่อยก็เกือบสองเมตร อันนี้อายุอายุทุเรียนเท่าไหร่แล้วครับ
หนึ่งปีสองเดือนครับผม
โอ้ถือว่าโตเร็วครับ เป็นดินลูกรังเนาะเดี๋ยวไปชมต้นที่ตัดยอดไว้ตอนนั้นครับ ต้นนี้นะครับ คลิปก่อนก็คือเรามา มันเป็นต้นคู่เนาะเรามาตัดอีกกิ่งออกก็โตเร็วมากฮะดูดูคนนะเสียดาสกรนี่ก็สูงร้อยหกสิบกว่า โตเร็วมากนะครับ เนี่ยที่พามาแต่งกิ่งรอบก่อน